ปลูกผมมาแล้วแต่ว่าแนวผมเป็นวิกต้องแก้ไขยังไง โอเคค่ะ ก็เป็น pain point ที่เจอบ่อยๆนะคะ ก็คือปลูกผมมาแล้วอะแต่รู้สึกว่าคนทักว่ามันเห็นเป็นขอบ หรือเรารู้สึกว่ามันเหมือนเป็นแนววิก ปกติแล้วแนวผมของคนเราเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นเส้นตรงนัก มันไม่ได้สมมาตรแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราลองเข้าห้องน้ำแล้วเราลองรวบผมดูก็ได้ค่ะ ปกติแล้วซ้ายขวามันจะไม่ได้เป๊ะๆเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าการปลูกผมมาแล้วสองข้างมันสมมาตรกันอย่างเป๊ะๆเนี่ย ส่วนใหญ่มันก็มองให้ดูเหมือนเป็นวิกได้ สอง ปกติแล้วเนี่ยแนวผมของเราทางด้านหน้าเนี่ยมันก็จะเป็นกอผมเส้นเล็กๆ เส้นบางๆ หรือที่เรารู้สึกว่ามันเป็นลักษณะของไรผม เพราะฉะนั้นถ้าเราปลูกผมมาแล้วมันเป็นกอใหญ่อยู่ข้างหน้าเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเป็นดูเป็นวิกได้มากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นทางแก้ก็เราก็ต้องมาปรับแนวผมเดิมอะให้มันดูไม่ได้เป็นเส้นตรงมาก ให้มันดูซ้ายขวามันไม่ได้สมมาตรกันขนาดนั้น รวมถึงมีไรผมด้วยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคนที่จะแก้แนวผมเป็นวิกได้เนี่ยส่วนใหญ่มันต้องมีสเปซลงมาให้หมอเนี่ยทำต่ออีกนิดหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครที่ทำต่ำลงมามากๆตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยแล้วมันไม่มีพื้นที่ในการทำลงมาเนี่ยก็จะเป็นเคสยากพอสมควรค่ะ